ยา ห้า ประเภทนะคะ ที่ไม่ควรหักแบ่งบดเคี้ยว กลุ่มแรกกลุ่มที่ extended release ก็คือทำให้มันออกฤทธิ์เนิ่น ให้มันออกฤทธิ์นาน เช่นยาความดันบางตัวยาเบาหวานบางตัวอย่างเงี้ยค่ะ ที่ปกติอาจจะกินวันละ สองถึงสาม ครั้ง แต่ว่าเขาเอามาทำให้อยู่ในรูปแบบทานวันละครั้ง และค่อยๆ ปลดปล่อยตัวยาออกมา วิธีสังเกตง่ายๆนะคะ มันจะมีตัวย่อต่อจากชื่อยา เช่น ซี อาร์ เอ็ม อาร์ เอ็กซ์ แอล หรือ เอส อาร์ อันนี้นะคะ เอ่อ ลองไปสังเกตดูนะ ถ้าเกิดว่าสมมติว่าเราบดเราเคี้ยวอะค่ะ การที่ยามันจะค่อยๆปลดปล่อยกลายเป็นมันแตกปึ้งแล้วออกฤทธิ์ทีเดียว ถ้าเป็นยาความดันเนี่ยบางทีความดันจะตกง่าย หรือยาเบาหวานก็คือน้ำตาลจะลดเร็วแล้วก็อันตรายนะคะ ข้อที่สองคือยาที่เขาเคลือบที่เป็น enteric coat เคลือบเกี่ยวกับเรื่อง ป้องกันกรดในกระเพาะอย่างนี้ดีกว่าค่ะ เช่นยาที่ต้องออกฤทธิ์ที่ลำไส้นะคะ หรือว่ายาที่ระคายกระเพาะอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะเคลือบไว้ เช่นแอสไพรินหรือยาลดกรดในกระเพาะนะคะ เช่นยาแบบเหมือนยากลุ่มลดการหลั่งกรดในกระเพาะอย่างเงี้ยค่ะ อันที่สามคือยาที่เคลือบด้วย sugar coat เคลือบด้วยน้ำตาล เพราะว่าการเคลือบด้วยน้ำตาลเนี่ยมันเอาทำเพื่อกลบรส แต่ถ้าเรากัดหรือเคี้ยวไปบางทีรสชาติมันจะเปลี่ยนแล้วก็ไม่อร่อยมันจะขมมากนะคะ อันที่สี่ยาอมใต้ลิ้นค่ะ และอันที่ห้าคือกลุ่มที่เป็นแบบเม็ดฟู เวลาเราหักแบ่งหรือบดเนี่ย รูปแบบของการละลายน้ำหรือเม็ดฟูเนี่ยมันจะหายไปหรือลดน้อยลงนะคะ ลองไปสังเกตดูนะ